เออมันทำให้อย่างนี้
ตอนนี้เวลาหกโมงกว่านะคะหกโมงครึ่งเรากำลังจะขึ้นไปอุทยานแห่งชาติ
เดี๋ยวถ่ายรูปปืนใหญ่
จะไปดูดอกกระเจียวกันค่ะ นี่ทางขึ้นก็เป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วสองข้างทางก็จะมีบ้านพักรีสอร์ท
ทางไม่กวาดทางทางถูก
เนี่ยทางทางดีค่ะ ถนนดีมาก ตั๋ว ที่จะขึ้นชมอุทยานนะคะ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เรามาถึงเราจอดรถแล้วเราก็มาซื้อตั๋ว เนี่ยผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบ ก็เสียนะคะคนละสามสิบอันนี้เราจะไปขึ้นรถ พี่ขึ้นรถคันไหนคะ คันโน้น ขอบคุณค่ะ ไปที่ขึ้นรถเขียวนะนี่นะคะ ตั๋วคนละสามสิบบาทผู้ใหญ่ ลุงอู๊ดกับลุงออสจะขึ้นไปอุทยานนะคะ
ลุงอู๊ดลุงออสพาเที่ยว
พาเที่ยวนะคะ
เนี่ยอุทยานเนี่ย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวขึ้นรถตรงนี้นะไป ถ้าเราจอดรถตรงนี้เรามาขึ้นรถ เรามาแต่เช้า เปิดหกโมงนะโชเฟอร์ แล้วเที่ยวสุดท้ายกี่โมงสุดท้ายหกโมงเย็น
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ครับออสเอ้ยเล็กขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ลุงออสเวลาเท่าไหร่ตอนนี้
หกโมงเจ็ดโมงพอดี
เจ็ดโมงโอเค
เจ็ดโมงเช้า
งานถึงวันที่เท่าไหร่คะ
คะ
งานถึงวันที่เท่าไหร่คะงานดอกกระเจียว
อ๋อ สิ้นเดือนสิงหานี้ค่ะ
อ๋อสิ้นเดือนสิงหา นี่ตอนนี้เรามาเดือนสิงหานะ ดอกกระเจียวอาจจะมีน้อยกว่าปกติ
ป่าหินงาม หนึ่งในดินแดนแห่งทิวทัศน์สวย รวยป่าใหญ่ มีช้างหลาย ดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่สมัยทวารวดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูต้องขอแนะนำตัวก่อนเป็นอันดับแรก หนูชื่อนางสาวสรัญรัตน์แจ่มเพ็ง เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากชมรมยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราค่ะ ค่ะ ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่อยากจะชมสายหมอกในยามเช้า พระอาทิตย์ตกดินในยามเย็น ก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้เลยนะคะ แต่ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดไม่มีเต็นท์หรือไม่ได้นำเต็นท์มา สามารถติดต่อเช่าเต็นท์ได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางด้านล่างได้เลยค่ะ สองข้างทางนี้นะคะคือป่าดิบแล้งค่ะ ป่าดิบแล้งนะคะเป็นป่าที่ไม่ผลัดใบจะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีค่ะ พืชชั้นบนนะคะจะปกคลุมไปด้วยกระบก ตะแบกและยางนาค่ะ ส่วนพืชชั้นล่างนะคะจะปกคลุมไปด้วยขิง ข่า หวายและหญ้าคาค่ะ หน้านี้นะคะเรียกว่าสามแยกตัววายค่ะ แยกไปทางด้านซ้ายนะคะจะไปลานหินงามค่ะ ส่วนแยกมาทางด้านขวานะคะจะไปจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวค่ะ จุดแรกที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปนะคะคือจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินค่ะ จุดที่สองคือทุ่งดอกกระเจียว จุดที่สามคือลานหินหน่อ และจุดที่สี่คือลานหินงามค่ะ ด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะคือลานหินหน่อค่ะ ลานหินหน่อนะคะจะมีอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปีค่ะ จะอยู่ในยุคจูราสสิก ไทรแอสสิก หรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ จะจัดอยู่ในหมวดหินภูพาน หมวดหินพระวิหาร และหมวดหินภูกระดึงค่ะ ทางนี้นะคะคือป่าเต็งรังค่ะ พืชชั้นบนนะคะจะปกคลุมไปด้วยต้นเต็ง ต้นรัง ต้นก่อ และต้นรักใหญ่ค่ะ ส่วนพืชชั้นล่างนะคะจะปกคลุมไปด้วยไผ่เพ็ก หญ้าเพ็ก และหญ้าคาค่ะ ส่วนสัตว์เล็กๆน้อยๆที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีกระรอกกระแต และสัตว์จำพวกเลื้อยคลานทั่วไปค่ะ
ทุ่งแล้วเนี่ยคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย
ดอกกระเจียวอยู่ หกสิบห้า สายพันธุ์ค่ะ พบในไทย สามสิบ สายพันธุ์ค่ะ และพบที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรา สี่ สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ พบมากที่สุดคือดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ แต่เราจะไม่ค่อยนิยมมารับประทานกัน เพราะว่ามีก้านที่แข็งและรสชาติที่ฝาดและขมค่ะ บริเวณจุดรอรถค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่เดินชมทุ่งดอกกระเจียวเสร็จแล้ว สามารถมารอรถได้ที่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ รถจะเป็นรูปแบบวนนะคะ สามารถขึ้นคันไหนกลับก็ได้ค่ะ
มาแล้วหมอก
ค่ะทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะคือทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งค่ะ
มาแล้วหมอกมาแล้ว
ดอกกระเจียวนะคะ จะขยายสายพันธุ์โดยการแตกหน่อค่ะ หนึ่งหน่อจะมีหนึ่งต้น หนึ่งต้นจะมีหนึ่งดอก หนึ่งดอกจะอยู่ได้ สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ แต่ถ้าวันใดมีฝนตกชุกนะคะ ดอกกระเจียวก็จะอายุสั้นลงเหลือเพียง เจ็ดถึงสิบห้า วันเท่านั้นค่ะ
เอาหมอกมาแล้วหมอกหมอกมาแล้วร้อนๆจ้า
แผ่นดินค่ะ จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินนะคะมีความสูงแปดร้อยสี่สิบหก
นี่มาดูดูดู
เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ จะอยู่ติดกับสามภาค ได้แก่ภาคเหนือ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคกลาง อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี และภาคอีสานอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ย ตอนนี้จะ
โอ้หมอกเยอะ
อาทิตย์มาแล้วพระอาทิตย์
ลงจากรถด้วยนะคะ
จบแล้วเหรอ
หากนักท่องเที่ยวท่านใดอยากร่วม
ให้เดินไปเขาให้เดินไป
เหรอ
สมทบทุนการศึกษาให้กับยูอัมมัคคุเทศก์
ให้เดินไปให้เดินมันจะต้องจอดส่งแค่นี้
อ๋อ
แล้วให้เดินกลับ
สามารถนำเงินของท่านมาใส่ที่ตู้บริจาคทางด้านหน้าได้เลยนะคะ นักท่องเที่ยวเดินตรงขึ้นไปอีก
ห้องน้ำ
ห้าสิบ เมตรนะคะ
อ้าว ลุงอู๊ดกับลุงออสนำนะคะ
เออทำของดีนะ
เราจะไปผาสุดแผ่นดินกันค่ะ อลังการเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายมุมเนี้ย มุมสุดยอด นี่ค่ะผาสุดแผ่นดินนะคะ
เอาไปนั่งตรงนี้มา ออส นั่งต่อ มันนั่งปลง
เราจะหล่นไป
มานี่
โอ้ สวยมาก
แต่หวาดเสียวมาก
กำลังมาเลยให้หมอมานี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยเลย
กำลังมาด้านขวามือค่ะ
แล้วเราไปถึงไหนกันเนี่ย ทะเลหมอก
ฟ้ากำลังสว่างเห็นแล้วแสงชัดเลยสวยมากเลยตอนเนี้ยเออ คนละถ้วยก็โอเคนะ
เนี่ยตอนเช้าอ่ะ
ตรงนู้นก็มีอีกกี่โมง
มีมีเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพา
ตรงนี้มันเหมาะสมเลยครับนั่งตรงนี้จะให้ดูอะไรบางอย่างมาแล้ว มานั่งตรงนี้เลยให้ดู
ค่ะ เรามาเดินดูอีกที่หนึ่งนะคะ
เอออันนี้ก็ดีนี่คู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็สวยวิวนี่นี่ นั่งนั่งตรงนี้ตรงนี้ ตรงโค้งถึงนี้แต่ว่านั่งอันตราย
ตรงมุมนี้ก็สวยนะคะ มองแต่ไกลสุดสายตา มีภูเขา
นี่อันนี้
ชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อตอนนั่งนี้แล้วจิบเบียร์แล้วดวงพระอาทิตย์ตกตรงนี้มันไม่น่ากลัวฮะ เบียร์มาตั้งนี่คงเราป๋อง
โอ้ นี่สวยค่ะ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ
สว่าง เออตรงนี้สว่าง
ใกล้ๆฝาผาสุดแผ่นดิน
อลังตรงนี้ ไม่แผ่นเหล็กเขากลัวหักไง
นะ
ใช้เหล็กหมดเลย เนี่ยเหล็กแผ่นก็เหล็ก กลัว คือระเบียงก็แบบนี้แหละวะ
อากาศดีค่ะตอนเช้า
สวยดิ
เยี่ยมันไปนอนอยู่ในทุ่งดอกกระเจียว
จากตรงนี้นะคะ
ไม่มีที่ให้นอน
ไม่มีหรอกทางเดินอย่างเดียว
ทางเดินนะคะ จะไปดูดอกกระเจียวค่ะ
ตะแบกธันวาที่นี่ไง จะเลี้ยงวันเกิดมันนะ
ค่ะเราเดินป่ามาชมธรรมชาติมาประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะคะก็จะมาเจอทางเดินชมกระเจียวค่ะ ทุ่งกระเจียวนะคะ เป็นทางเดิน นี้เป็นช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงปลายฤดูนะคะ ดอกน้อยมากค่ะไม่มีแล้วนะคะ ก็มีปะปลาย ปะปลาย ก็เราก็มาเดินชมธรรมชาติกัน นี่นะคะ ก็มาเดินชมธรรมชาติกันที่นี่
ทีนี้ชมเมืองด้านนี้ด้านเมืองแผ่นดินด้าน จริงๆเนี่ยมันก็คล้ายๆ ไม่ต้องไปทำขอบเกิดวุ่นวาย
นี่ค่ะทางเดิน ทางเดิน
จบตั้งได้เลย ดีกว่า ไม่แพงหรอกร้อย
มาก่อนค่ะ เมื่อถูกแรงดันตัวของแผ่นเปลือกโลกเมื่อหลายล้านปีก่อนนะคะทำให้น้ำไหลสู่พื้นผืนล่างทำให้หินที่อยู่ใต้น้ำนะคะโผล่ขึ้นมาค่ะ และโดยอิทธิพลของฟ้าอากาศและดินกัดเซาะค่ะจึงมีหินเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เช่นหินยูฟ่า หินเรดาร์หินแม่ไก่ยักษ์ หินถ้ำมองนะคะ ไฮไลท์ของเรานะคะจะอยู่ที่หินหำตั้งค่ะ เพราะว่ากันว่านักท่องเที่ยวท่านใดอยากได้เนื้อคู่กลับบ้านนะคะ ก็สามารถไปลูบไปสัมผัสได้เลยนะคะ วิธีการลูบวิธีการสัมผัสนะคะ ให้ลูบลงอย่างเดียวนะคะ ห้ามลูบขึ้นลูบลงนะคะ ลูบแค่ครั้งเดียวนะคะ ลูบหลายครั้งเดี๋ยวจะได้หลายคนนะคะ ตอนนี้รถของเรากำลังเคลื่อนที่ไปที่จุดจอดรถแล้วนะคะ ขอนักท่องเที่ยวทุกท่านตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระของนักท่องเที่ยวก่อนที่จะลงจากรถด้วยนะคะ
นี่นะคะเราจะมาลานหินงาม มีหินชนิดต่างๆ เดินขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะเนี่ย
ไม่หนาวเลยวันนี้ ร้อน
ใช่
มาเย็น
อุตส่าห์ ฟีฟ่านะคะยืนมองแต่ไกล นี่คือหินถ้ำมองนะคะ เอามองเข้าไปในรูในรูในรูมีอะไรให้มอง
เห็นอะไรต้นไม้
ตรงนี้คือหินแม่ไก่นะคะ ตรงนี้หินแม่ไก่นะคะ
มืดไปป่ะ
ค่ะขาลงเราก็นั่งรถนะคะบริการ อันนี้มาถึงแล้วค่ะเขามาส่งนักท่องเที่ยวแล้วเรา ไปดูป่าหินงามเสร็จเราจะกลับแล้วก็มาขึ้นที่นี่นะคะ พอหลังจากนี้ก็เป็นร้าน โอท็อปต่างๆนะคะให้สามารถซื้อได้มีของที่ระลึกต่างๆ
ครับได้เลย เผื่อให้แม่ยายกินเนี่ยแม่ยายกินนะ
มีเสื้อมีหมวก
นี่ตอดิเนี่ยปูฝักใหญ่ ตอ เออไปผัดให้แม่ยาย
สามใบร้อย
โลแปด
มันวายแล้วค่ะสตอ
อืม
อีสานสตอที่นี่ค่ะ
อ๋อตอนนี้นะ มันเราหวานนี่นี่หวานนะสตอหวาน
สตอมันกรอบ
นี่ไงเล็กมันมันญี่ปุ่นมันไส้เหลือง
ไม่หวาน มันกรอบค่ะแล้วมีบัวหิมะนะคะ
มันไส้เหลืองนี่ไง ตอนนี้หวานหวานกรอบหวานกรอบ
สตอ แล้วมีเจียนท้อบัวหิมะ
นี่มะม่วงมะม่วงเทียนทองเหรอ
ไม่ไอ้ละมุดอินเดีย
ลูกอะไร ละมุดอินเดียนะฮะละมุดอินเดีย
อืมค่ะละมุดอินเดีย
ลูกหัวแหลมดี
สวย
อ่ามีสะโพก
กิน
รสชาติหวานกรอบ
รสชาติหวานมัน
หวานมามาขายเหรออะโวคาโดมีไหมอะโวคาโด
เจียบเผ็ดไหมคะสามห่อ
อืม
เห็ด
ร้อยค่ะแหนมเผ็ดน้ำพริกเผ็ดค่ะ
อ๋อนี่ไงอะโวคาโดอะโวคาโด
ค่ะ มาชมทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะ เดือนสิงหาก็หมดฤดูแล้วค่ะ ติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ